แล้วเราขอเสียงปรบมือนะคะให้กับรุ่นพี่ของเราทุกคนวันนี้บนเวทีเลยค่ะเชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่จูเนียร์ของเรานิดันึงนะคะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
เส้นหลังอะไรนั่นน่ะ
หลัง iPad iPad เนื้อเนื้อ iPad เต็มๆเลย สนับแข้งก็มา Nintendo Switch สวัสดีครับผม Zombie Sensei ครับผมเราออกมานอกสถานที่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยเห็นป้ายเปล่าวะคือจริงๆผมอยากจะมาที่เนี่ยมาถ่ายคลิปที่เนี่ยนานมากแล้วไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าด้วยไวรัสโรคระบาดอะไรอย่างนี้มันทำให้แบบผมไม่สามารถเข้ามาถ่ายเพื่อแบบความปลอดภัยของที่โรงเรียนได้วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมจะได้เข้ามาที่โรงเรียนนี้เฮ้ยโรงเรียนพัฒนาไปเยอะมากเลยอ่ะนี่ก็จะเป็นตึกม.ปลายนะครับผมเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยคือโรงเรียนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเพราะผมเรียนที่นี่ผมมาอยู่หอพักที่นี่นะครับก็หอพักก็อยู่ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนเท่าไหร่ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสกลับมาถ่ายในฐานะที่ผมมาเป็นเป็นรุ่นพี่ที่มาให้คำแนะนำรุ่นน้องเขามีกิจกรรมของทางโรงเรียนเนี่ยเป็นกิจกรรมพี่พบน้องก็คือเหมือนให้รุ่นพี่ศิษย์เก่าเนี่ยที่ออกไปทำอาชีพต่างๆกลับมาแนะแนวรุ่นน้องรู้สึกดีใจมากเลยครับไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้มาพูดอะไรแบบนี้เพราะนั่นแหละเดี๋ยวเราไปห้องพักของเรากันเลยโรงอาหารเหมือนเดิมทุกอย่างมีแบบว่า social distancing โรงเรียนในยุคโควิดเป็นแบบนี้เหรอนี่อันนี้เป็นห้องวงโยนะครับห้องวงโยผมเคยอยู่วงโยธวาทิตมาก่อนนะครับแต่ว่าผมก็ออกบรรยากาศยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าอุ้ยพื้นไม่เป็นพื้นพรมแล้วอ่ะพื้นเป็นพื้นไม้แล้วอ่ะเฮ้ยดูดีขึ้นเยอะเลยเมื่อก่อนผมอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยยังรับสมัครสมัครสมาชิกอยู่เลยแต่จริงๆแล้วผมเข้ามาแค่นอนกลางวันนะครับห้องสมุดทำใหม่สวยมากเรารู้สึกเราผูกพันกับห้องสมุดมากเลยตอนกลางวันเราจะมานั่งหลับที่ห้องสมุดนะครับแล้วก็แอบเล่นมือถือที่ห้องสมุดโอ้ยตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้นสองแต่ก่อนห้องเรียนม หก จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่จะมีห้องพิเศษห้องหนึ่งนี่หกทับห้าผมเรียนหกทับห้านะครับจะเป็นสายศิลป์ตอนนี้เป็นห้องพักของผมคือตรงนี้ซึ่งเป็นห้องที่ผมไม่เคยเข้าไปเลยนี่เป็นการครั้งแรกที่ผมเข้าไปเพราะผมไม่เคยเข้าห้องฟิสิกส์ห้องฟิสิกส์มันหน้าตาเป็นยังไง โอ้บรรยากาศเงียบสงบมันเป็นอะไรที่วิทยาศาสตร์มากอะเฮ้ยมันน่าเล่นทุกอย่างเลยเอาไปถ่ายคลิปได้ไหมวันนี้เรามีพูดสองรอบนะเราก็จะได้พบกับน้องม สี่ม ห้า ม หกเลยผมไม่รู้ว่าตอนเช้ากับตอนบ่ายมันจะพูดเหมือนกันหรือเปล่าเพราะสมองยังไม่ตื่นโอเคก็เดี๋ยวเจอกันอีกโซ่ ตอนนี้มูไปที่หอประชุมเฮ้ยหอประชุมว่าติดแอร์แล้วเหรอ หอประชุมมันติดแอร์แล้ว หอประชุมติดแอร์ว่ะเฮ้ยสวยขึ้นเยอะเลย
และเรียนสังเกตว่าหลายๆคนเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอสถานการณ์ที่หลากหลาย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วเราขอเสียงปรบมือนะคะให้กับรุ่นพี่ของเราทุกคนวันนี้บนเวทีเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตานะคะอยู่ในวงการความเป็นครอบครัวสารสิทธิ์นะคะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะค่ะตามมาตรการในช่วงนี้
ไปแล้วเหรอ ตื่นเต้น โอ้พริคริสตา
ไปยังไงนะคะ
ตื่นเต้นมากเลย
พี่เสกนะคะจีรันรัตน์นะคะอ่ะยืนโชว์นะคะน้องไพเชิญเชิญทางนี้นี่คือนะคะพี่เขาเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้วันนี้ เราต้องโดนแบบนี้ใช่ไหม
เออพี่เจตฮิรันรัตน์นะคะเป็นคุณหมอนะคะคุณหมอเรียกคุณหมอเจตถ้าเกิดว่า
โอ้ยคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
เราเจอด้านนอกเราเรียกพี่ได้นะคะประวัติการทำงานปัจจุบันนะคะเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงนี่เองนะคะเรียกตัวเองเลยนะคะ
ประวัติทุกคนยาวมากไปดูของผมนะ
ประวัติการทำงาน
ของผมแบบของผมเท่านี้
สี่สิบแปดนะคะน้องๆที่อยู่ในวงการไอทีน่าจะรู้จักพี่ของเรานะคะพี่ tanakit บุญทองนะคะหรือพี่จูเนียร์นะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่จูเนียร์ของเรานิดันึงนะคะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าจะรู้จักดีนะคะขอบคุณมากค่ะ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
ประวัติเราน้อย
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาสารสนเทศศึกษานะคะปัจจุบันทำงานสายคอนเทนต์ออนไลน์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะชื่อช่องอะไรคะ
ซอมบี้เซนเซย์
โอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวครูน้องจะได้จำไว้ด้วยนะคะที่แต่ละท่านนะคะเกี่ยวกับตัวเองสั้นๆแต่ละคนนะคะก็น้องนั่งอยู่ได้ค่ะพี่จูเนียร์ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ สมัยพี่เรียนก็จะเรียนช่วงม สี่ถึงม หกเนาะก็ช่วงมปลายก็อาจจะไม่ได้เรียนตั้งแต่อนุบาลเหมือนคนอื่นแต่ว่าเลือดพี่ก็เป็นน้ำเงินขาวใช่ไหมอ่า
ค่ะ
ก็ผูกพันกับโรงเรียนนี้เหมือนกันทุกประสบการณ์ทุกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ก็ทำให้พี่เนี่ยเป็นตัวเองจนทุกวันนี้ด้วยนะครับ
อะไรนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ตัดสินใจคิดจะเรียนระดับมัธยมปลายที่นี่นะคะและเลือกเรียนคณะที่กำลังศึกษาอยู่หรือกระเป๋าอาชีพไปแล้วเนี่ย
อันดับแรกเลยก็ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนบ้านโป่งแต่แม่ไม่ได้จบที่สารสิทธิ์นะครับแม่แม่แม่จบนารีวุฒินะครับ ก็แม่แม่เรียนที่นี่ไม่ได้นะครับก็เรียนจบที่นี่ไปก็ศึกษาต่อที่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยที่มหาวิทยาลัยบูรพาคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์สารสนเทศศึกษาหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าสารสนเทศศึกษาคืออะไรใช่ไหมครับตอนพี่ไปพี่ก็สงสัยเหมือนกันอาจารย์ที่สัมภาษณ์ก็บอกอ๋อจบไปนะก็เป็นบรรณารักษ์นั่นแหละดูแลห้องสมุดเราก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ในตอนเรียนตอนนั้นนะนะแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นการที่เราเป็นเป็นบรรณารักษ์ดูแลห้องสมุดมากขนาดนั้นเพราะว่าปัจจุบันนะครับข้อมูลทุกอย่างส่วนใหญ่จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วมันเป็นการดูแลข้อมูลขององค์กรต่างๆเลยคือเราเปลี่ยนจากการดูแลห้องสมุดเนี่ยประยุกต์ใช้ในองค์กรใหญ่ๆได้อย่างพวกรายชื่อนักเรียนหรือว่ารายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลสารสนเทศนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญของทุกองค์กรเหมือนกันถามว่าไอ้สิ่งที่เรียนเนี่ยกับแรงบันดาลใจที่ไปทำงานสายอินฟลูเอนเซอร์หรือคอนเทนต์ออนไลน์นะครับมันก็มีส่วนที่ทำให้เราชอบตรงนี้เหมือนกันไอ้การที่เราเรียนสารสนเทศเนี่ยมันก็มีการเรียน ไอ ที ปนบ้างแบบว่าพวกมัลติมีเดียมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าคณะอะไรหรือว่าสาขาอะไรสิ่งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยและทุกสาขาทุกคณะสอนเหมือนกันคือสอนเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคมครับสิ่งที่ต่างกันออกไปเนี่ยก็คือพวก หลักวิชาต่างๆที่เขามีการสอนเฉพาะทางแต่ทุกมหาวิทยาลัยที่มีการสอนเหมือนกันคือจะสอนเรื่องของการเข้าสังคมกับผู้คนจำนวนมากโลกของการทำงานการเตรียมความพร้อมเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอย่างเงี้ยครับก็สำหรับพี่นะครับจุดอ่อนของพี่เลยพี่เป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งมากๆเป็นคนพูดไม่เก่งมันอาจจะดูขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นตอนนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือความขี้เกียจเหมือนกันขี้เกียจทุกอย่างขี้เกียจเรียนขี้เกียจอ่านหนังสือตั้งแต่แบบอนุบาลจนถึงจบมัธยมจบมหาวิทยาลัยไม่เคยอ่านหนังสือสอบเลยครับแต่ว่าอย่างที่พี่เขาบอกว่าเราจะต้องแบบมีรู้จักหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองแล้วก็ดึงตัวเองออกมาจากจุดอ่อนนั้นพยายามที่จะอยากจะเข้าสังคมมากขึ้นเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert พูดไม่เก่งไม่กล้าเข้าหาคนไอ้ส่วนที่เป็นจุดแข็งของพี่เนี่ยครับก็คือพี่เป็นคนที่มีความสนใจอะไรหลายๆอย่างอยากทำเป็นแล้วก็ชอบหลายอย่างมากแล้วอยากที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดมันก็เลยเป็นจุดแข็งที่ดึงจุดอ่อนของพี่เนี่ยให้มันดีขึ้นได้ก็คือการที่เราอยากพัฒนาอันดับแรกเลยเราต้องเลิกขี้เกียจกล้าที่จะทำอะไรสักอย่างความกล้าที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญครับ
พี่จูเนียร์เนี่ยมีคุณครูระดาแอบบอกก่อนจะเป็นเด็กแบบไม่ค่อยพูดเงียบๆมีโลกส่วนตัวเหมือนกันใช่ไหมคะแต่เท่าที่ครูฟังเนี่ยเหมือนคนละคนกับครูระดาบอกเลยนะคะที่บอกว่าพี่เขามีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาดังนั้นแต่ละคนก็จะวิธีการที่แตกต่างกันไปสมัยที่เรียนเนี่ยเรามองอนาคตอย่างไรเราเตรียมวิถีชีวิตม.ปลายเพื่อก้าวออกออกจากโรงเรียนเนี่ยอย่างไร
ช่วงที่พี่อยู่ม.ปลายตั้งแต่ม สี่ถึงม หกเนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายเลยคนอื่นเขาบางคนแบบเตรียมรู้คณะที่ตัวเองจะเรียนตั้งแต่ม สี่ ม ห้าแล้วพี่ยังนั่งสุมหัวเล่นเกมกับเพื่อนอยู่เลยวันกลางวันก็ไปแอบหลับห้องสมุดอะไรอย่างนี้วันๆไม่เอาอะไรเลยด้วยความที่ว่าเรามีเพื่อนที่เป็นเด็กเรียนด้วยเรียนเก่งๆในห้องก็มีเราก็เลยแบบได้ซึมซับกับเขาว่าเออเขาจะไปสอบที่ไหนมีการสอบอะไรบ้างเราก็คอยติดตามตลอดแล้วเราก็เป็นคนที่เรียนคณิตไม่เก่งเลยติดศูนย์สี่เทอมซ้อนมารู้ตัวเองเพราะว่าที่สารสิทธิ์เนี่ยเขาก็มีกิจกรรม English Camp หรือแบบการเรียนภาษาที่นี่อะไรเงี้ยเราก็มีการสอบมีการเข้ากิจกรรมบ่อยๆจนเราเจอตัวเองเนี่ยว่าเราอ่ะไม่ถนัดคำนวณนะแต่เราถนัดภาษาเราก็เลยเริ่มที่จะมุ่งเป้าไปที่จะเป็นพวกคณะที่มีคำนวณน้อยหรืออาจจะไม่มีหรือแบบเป็นคณะที่เน้นไปทางด้านภาษาศาสตร์เป้าหมายตอนม.ปลายก็ประมาณนี้
เราก็ยังไม่รู้ว่าชอบอะไรกันแน่ครับมันมีความชอบหลายแบบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าทำตามที่ชอบแล้วมันจะออกมาดี
ลองพูดสิ่งที่น้องชอบออกมาทั้งหมดให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
ดนตรีเรื่องแบบว่าประวัติศาสตร์ของพวกศิลปะประวัติศาสตร์ของโลกดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบด้านการแสดง
เนี่ยน้องสามารถพูดสิ่งที่น้องชอบออกมาได้พี่พี่แนะนำว่าพอเราน้องชอบอะไรแบบเนี้ยน้องลองไปค้นหามันให้มากขึ้นว่าน้องอะชอบมันจริงๆหรือเปล่าแล้วสิ่งที่น้องชอบอะมันมีอะไรมีอาชีพอะไรหนึ่งสองสามสี่น้อง list มาพอน้อง list อาชีพหนึ่งสองสามสี่มาแล้วน้องกลับไปดูเทรดไปดูเทรนด์ว่าสมัยเนี้ยอาชีพที่น้อง list มากับความชอบน้องอะมันสามารถสร้างเงินสร้างรายได้น้องได้ไหม
จบแล้วรอบเช้าพูดอะไรไม่รู้สมองสมองเอ๋ออยู่ไม่ตื่นอ่ะครับขอบคุณครับรูปพ่อบอสโกตาโรงเรียนสารสิทธิ์นี่คุณพ่อบอสโกด้วย
ขอกล้องหน่อยดิ
ได้ได้ได้สวัสดีอยู่ห้องอะไรอยู่ห้องอะไร
ห้องหกครับห้าหก
ห้องหกสายศิลป์ปะ
เป็นศิลป์ดนตรีครับ
เอ้ยมีสายศิลป์ดนตรีด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
มีมีมีดนตรี
เจ๋งเรียนอะไรบ้างอ่ะเรียนอะไรบ้าง
แล้วก็เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีแล้วก็เครื่องดนตรีปฏิบัติครับ
ตอนพี่ไม่มีตอนพี่มีแค่หกทับห้าเฮ้ยเจ๋งเจ๋งมีเรียนเลขปะ
มีครับมีวิทย์คณิตอะไรพวกนี้ศิลป์ดนตรีศิลป์จีน
อ่ายังมีเรียนเลขอยู่ อ๋อ ก็คือเพิ่มเรื่องดนตรีมา
ใช่ครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง รุ่นพี่ทุกคนพูดดีมากเลยเราเราเป็นรุ่นพี่ด้วยกันเรายังรู้สึกว่าโอ้ทุกคนแบบว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยผมพูดรู้เรื่องดีไหม
รู้เรื่อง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 สิรู้เรื่องสิ
รู้เรื่องใช่ไหม ผมรู้สึกผมสมองยังไม่ตื่นพี่คนอื่นพูดดีมากเลยผมรู้สึกเหมือนผมได้ passion เพิ่มด้วย
นะพี่บางคนนะอย่างพี่เอ็มหาข้าวไปกินข้าวกินที่ไหนดี
ใช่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  อ่ะกินแถวนี้นะครู
โอเคนั่งกินนั่งกินเดี๋ยวน้ำมียังน้ำมียัง
โอเค มีลามีลาครับ
ครูไปเอาข้าวตุนไว้ก่อนกลางวันครูมีสอบต่อ
ได้เลยครับสวัสดีครับหาที่นั่งกินข้าว ได้ครับพี่จบรุ่นไหนครับมันตัว
พี่น่าเป็นรุ่นพี่นะ
รุ่นหกสามอ่ะหกสามเขาเรียกหกสาม
พี่พี่พี่จบก่อนสามรุ่น
อ๋อเราเป็นรุ่นพี่ที่แรกนึกว่าเป็นรุ่น่พี่แต่มีรุ่นพี่ของรุ่นพี่อีกทีนึง่
ใช ใช
เฮ้ยแต่เก่งอ่ะพูดพูดดีมากเลยอ่ะ อยู่ห้องอะไรกันอยู่ห้องอะไรกัน
ศิลป์อังกฤษครับ
ศิลป์อังกฤษเอ้ามันมีหลายศิลป์มันตอนนี้มันมีศิลป์อะไรบ้างเนี่ย
ศิลป์อังกฤษศิลป์จีนศิลป์ดนตรี
ศิลปะปกติศิลปะครับ
ศิลปะแล้วก็วิทย์คณิตยูนิยูนิ
เอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ช่วยครับช่วย
ใช่ครับใช่
เอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
ยอดไปเลย
เฮ้ยทำไมต้องทำเสียงขนาดนี้ โอ้ยไปทัวร์โรงเรียนดีกว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างวะอาคารใต้สระว่ายน้ำแต่ก่อนเนี่ยตอนแปดโมงเช้าอ่ะแล้วผมก็จะมานั่งตรงนี้ลอกการบ้านเพื่อนก่อนจะเข้าโรงเรียนเข้าเรียนหลังคามันต่ำลงหรือเปล่าแล้วช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับเขาก็เลยแบบใส่ชุดอะไรมาเรียนก็ได้อิสระเลยทรงผมอะไรก็ยังไม่ต้องถูกระเบียบเป๊ะเขามีโดมด้วย บ๊ายบาย เวลาแบบเคารพธงชาติหรือสวดภาวนาตอนเช้าเนี่ยก็จะมีลานตรงนี้เป็นที่จุดรวมทั้งหมดเลยตอนผมเขายังไม่ได้สร้างตรงนี้นะก็เลยร้อนแต่ก็ไม่ร้อนเท่าทุกวันนี้หรอกทุกวันนี้มันร้อนร้อนขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมเจอตังค์ด้วยอ่ะได้ตังค์ใครอ่ะเอาไปให้ครูหน่อยสิ
พี่เนียยังไม่เห็นมาเลยอ่ะ
ฮะฮันจิโร่นี่เขาแบบใส่ชุดอะไรมาเรียนก็ได้นี่ใส่ชุดล่าสูตรมาเรียนเลย สุดยอดอยู่ชั้นอะไรแล้ว
มหนึ่งครับ
มหนึ่งนี่ชอบความแบบใส่ชุดฮันจิโร่มาเรียนเมื่อเช้าเนี้ยผมถ่ายคลิปเองคนเดียวเว้ย เพราะว่าไอ้น้องสาวเนี่ยมันไปจองบัตรคอนจัสตินบีเบอร์แล้วเป็นไง
แล้วได้
แล้วได้เพราะอะไร
เพราะว่าบนกับพ่อวัดโกไว้
บนพ่อไว้โกไว้ว่า
จะเอาโออิชิมาให้
เซ็นให้ผมหน่อยได้ไหมครับเซ็นบอลได้หน่อย
อาจารย์ หูเซ็นบอลเลยเหรอ
ลายเซ็นลายเซ็นครับลายเซ็น
น้องเอาบอลมาให้เซ็นอันนี้เป็นบอลโรงเรียนไม่ใช่บอลน้องบอลน้อง
มาบอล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  How to be high Q
<laughs> ไม่เล่นบอลตลอดกาล
อู้ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดมันเป็นธรรมเนียมของโรงเรียนคาทอลิกหรือโรงเรียนเครือซาเลเซียนที่เขาแบบว่าจะมีการขอพรบน หรือการไหว้ของโรงเรียนเราเนี่ยโรงเรียนสารสิทธิ์ก็จะเป็นคุณพ่อบอสโกตรงนี้ผมเคยกระเป๋าหายกระเป๋านักเรียนหายแล้วผมห่วงของในนั้นมากเพราะมันมีเกมที่ผมซื้อมาแล้วยังไม่ได้เล่นพ่อบอสโกครับขอให้กระเป๋าผมได้คืนพอผมภาวนาเสร็จน้องเปิดประตูมาป้าบพี่ครับกระเป๋าพี่เปล่าเมื่อวานผมหยิบผิดไปต้องมาขอบคุณพ่อบอสโกด้วยโออิชิแล้วตอนนี้มันมีแบบคิเมสึโนะยาบะด้วยคุณพ่อน่าจะชอบขอบคุณพ่อบอสโกด้วยนะครับเด็กโรงเรียนนี้ชอบเอาบอลโรงเรียนมาให้เซ็นอ่ะ
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
คุณครูไม่ว่าเหรอเย้
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับอย่าทำตามนะเขาขโมยบอลโรงเรียน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นบอลบอลน้องบอลน้องเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นไฮชิวอ่ะอยากเป็นไฮชิวอ่ะไหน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  เฮ้ย <laughs> ไฮชิวไฮชิว <laughs> ขอให้เป็นทีมชาติเจ้าอะไรนะยักษ์จิ๋ว
ยักษ์จิ๋วยักษ์จิ๋ว
ยักษ์จิ๋วเย้เย้เย้ผมมีเซ็นด้วยมามาเซ็นตรงไหนดีตรงนี้เนาะ
เซ็นเสื้อหน่อย
เสื้อทันจิโร่เลยนะ
พี่ไม่เป็นไรพี่ตี
เอาจริงนะ
เอาจริงเลย
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ตามเลยครับ
หลัง iPad iPad เนื้อเนื้อ iPad เต็มเต็มเลย iPad รุ่น Zombie Sensei สุดยอด
เอาไปขายต่อเอาไปขายต่อราคาเพิ่มขึ้น
สนับแข้งสนับแข้งก็มา Nintendo Switch ขอบคุณครับ ผมขอโทษคุณครูแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับที่ผมเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปรอบรอบบ่ายจะเป็นน้องม สี่ มห้าเฮ้ยห่วงจังวะบัตรเนี่ย โดนลุมเยอะมากให้เซ็นเซ็นทุกอย่างแม้กระทั่งรองเท้า คือกีโตนะครับกีโตติดต่อได้นะแบบว่าอะไรนะ รองเท้ากีโตแลบ X Zombie Sensei รอรอรอดังกว่านี้ก่อนตอนนี้ขายไม่ออกหรอก อยากถ่ายด้วยเหรอ
นี่นี่
เฮ้ยสวัสดีอยู่มอะไรอยู่มอะไร
มหกแล้ว
มหกทับ
หกทับสอง
ใจวิทย์
สายวิทย์สายวิทย์
อยู่มห้าชีวิตไม่รู้จะไปไหนเลยตอนนี้
ใช่ใช่ bye bye ครับ bye bye ทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกันนะนี่
เฮ้ยยังมีน้องวาดรูปแล้วก็เป็นแบบคำถามมา นี่น้องคนที่เซ็นเซ็นรูปวอลเล่แต่คนวาดไม่อยู่คนวาดหายไปแล้ว
เออน้อง
อ้าวนี่น้องคู่เหรอ
เออ
กำลังมาพี่
คนนี้วาดใช่ไหม
ใช่วาด
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆผมส่ง fan art ไปเลยพี่เห็นให้
ได้เลยขอบคุณมาก ไอจีไอจีด้วยไอจีด้วย
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
คุณรัตดาจะกลับแล้วนะ
ได้ได้เจอกันเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณคุณรัตดามากที่ชวนมาวันนี้
โอเค you too thank you นะ
ผม
ขอบคุณสำหรับแบบการที่เรานึกถึงเรียนตลอดเวลา
ผมได้ภาษาอังกฤษเพราะครูรัตดาเลย
ขอบคุณค่ะ
แปลศัพท์วันละร้อยคำ เป็นเรื่องดีนะผมก็ได้คำศัพท์เยอะจากครูรัตดา
ใช่ได้ใช้ได้ใช้จริง
ไหนดูรูปหน่อย เฮ้ยสุดยอดเลยมีวาดให้ด้วย นี่
เพื่อนผมว่าไง
เอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้ว
เพื่อนผมกลับบ้านแล้ว
โอเคก็จบไปแล้วกับกิจกรรมที่พบน้องนะเราก็ได้ให้แรงบันดาลใจน้องๆที่จะแบบว่าน้องมสี่น้องมปลายอ่ะที่แบบว่าจะไปสู่อนาคตไปเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแล้วก็การเลือกอาชีพตัวเองในอนาคตแต่ละคนพูดดีมากเป็นวันที่ดีจริงๆหวังว่าจะได้กลับมาในโรงเรียนถ้าเกิดกระแสไวรัสมันแบบเบาไปเนี่ยถ้าคิดคอนเทนต์นะว่าแบบทำคอนเทนต์เป็นคุณครูที่โรงเรียนหนึ่งวันหรือว่าแบบเป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้นักเรียนมปลายก็ยังไงก็ฝากโรงเรียนสารสิทธิ์ด้วยครับใครอยู่บ้านโป่งใครเป็นศิษย์เก่าก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยเพราะไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ข้อคิดอะไรจากคลิปนี้เยอะหรือเปล่าแต่ก็หวังว่าคนดูของผมก็ได้ข้อคิดไปพร้อมๆกับน้องๆที่มานั่งฟังวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเจอกัน ทุกคน bye bye โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัย ไปแล้วโอกาสใหม่ โอกาสใหม่ โอกาสหน้าเจอกันสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นเราก็จะ กลับมาที่โรงเรียน